เสรีภาพในการเข้าถึงข่าวสารมีความสำคัญมากต่อการดำรงอยู่ของประชาธิปไตย Stand for Democracy แท่นวางโทรศัพท์หรืออุปกรณ์แท็บเล็ต วางได้ทั้งแนวนอนและแนวตั้ง ปรับได้ สอง องศาการมอง ไม่ว่าจะใช้ประชุมออนไลน์ เปิดเพลงฟัง เปิดหนังดู หรือรับชมรายการคุณภาพ โดยไม่ต้องถือให้เมื่อยมืออีกต่อไป วางจำหน่ายแล้ว สอง สี สีแดงและสีขาว ในราคาชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop dot voice tv dot co dot th
กลับมานะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับคุณไทกรพลสุวรรณนะครับสวัสดีครับคุณไทกรครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ ครับ
ับ
บอาจารย์ครับ
คุณไทกรมีบทบาทตอนนี้ในฐานะหนึ่งในแกนนำนะครับเป็นแนวร่วมกลุ่มคณะไทยไม่ทนนะฮะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ถามถามถึงเรื่องการชุมนุมก่อนได้ไหมฮะเพราะว่าตอนนี้มีหลายม็อบเหลือเกิน
ได้ได้ครับ ครับ
เมื่อวาน ไปร่วมเวทีที่
ของเครือข่าย นักศึกษารามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย
ครับ
เอ่อ เขาก็จะจัด คือทางกลุ่มเคลื่อนไหวไล่พลเอกประยุทธ์นี่เขาก็จะสลับกัน
อืม
วันนี้ทะลุฟ้านะครับ ก็วันต่อมาก็รามคำแหง
อืม
วันต่อไปก็แต่ละกลุ่มเขาก็เซตขึ้นมา ส่วนทะลุแก๊สก็มีทุกวัน เขาขอทำทุกวัน
อืม
แต่ว่าที่คุณไทกรไปเมื่อวานมีเป็นเวทีปราศัยด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ก็เป็นการจัดกิจกรรมแล้วก็เวทีปราศัยเพื่อให้ข้อมูล
อือฮึ
เพราะว่าข้อจำกัดตอนนี้ก็คือว่าผู้ปราศัยนี่น้อย
อืม
น้องๆเขาก็พยายามติดต่อมา เราก็เห็นว่าใครก็ตามที่ไล่ประยุทธ์เนี่ย
อืม
เราทั้งหลายคือพี่น้องกันเนี่ยก็ไปช่วยกัน เพราะว่าผู้ปราศัยไปปราศัยเสร็จปุ๊บก็จะได้หมายได้คดี
อืม
ก็
แล้วแล้วเมื่อวานที่ไปเนี่ยมีหมายมาหรือยังฮะ
เต็ม เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาครับ ไปที่ไหนก็มา
แต่ว่าไม่ไม่จริงจังว่าไม่ไม่ไม่เป็นห่วงเรื่องหมายจับเรื่องอะไรมาก
มันก็มาแล้วนะครับ
โอเค
เดินหน้าแล้วก็
เดินหน้า
คุณ
ไม่
สู้แล้ว
คุณไทกรโดนมากี่คดีบ้างฮะ
ไม่มีถอย เอ่อตอนนี้ก็ประมาณสี่คดีของเอ่อนางเลิง เอ่อสามคดีสี่คดีของเอ่อ ชนะสงคราม
ครับ
เอ่อสองหนึ่งคดีหรือสองคดีของ
โอ้
เอ่อลุมพินี แล้วก็จะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับไม้เต็มบ้านอยู่ตอนนี้
ครับ แล้วแล้วก็ไม่เป็นไรก็สู้ต่อไป
ก็ก็สู้ต่อครับ
แล้วกิจกรรมซึ่งจะจัดในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้วันครบรอบสิบเก้ากันยายน
คือมันมีความคิดอยู่สองแนวก็คือว่าถ้าจัดแต่กรุงเทพอย่างเดียวเนี่ยต่างจังหวัดเขาก็อยากมีส่วนร่วมด้วยเพราะเป็นวันสำคัญเป็นวันของต้นเหตุแห่งปัญหาที่มันลากยาวมาสิบห้าปีก็คือสิบเก้ากันยา
อืม อืมอืม
เราไม่สามารถย้อนอดีตได้
ครับ
อืม
แต่ถ้าเราสามารถจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขอนาคต วันนี้ให้อนาคตดีขึ้น
อืม
เราก็ทำได้ก็เลย ต่างจังหวัดเขาก็อยากจัดเราก็เลยสนับสนุนไปที่การปราศัยใหญ่ของชลบุรีก่อนชลบุรีถ้าชลบุรีประสบความสำเร็จแล้วก็อาจจะจัดทุกๆจังหวัดนะครับ
อืม
อืม
ใน
อืม
เว
อนาคต
เวทีชลบุรีเนี่ยวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ใช่ไหมฮะจะจะจัดตรงไหนนะฮะใน
ครับครับ เขาจะจัดริมหาดที่พัทยากลางครับ
โอ้ริมหาดฟังปราศัยไล่ประยุทธ์
ครับ
น่าไปนะ
ครับแล้วก็ทางทางกรุงเทพเนี่ยเขาก็จะจัดอของคุณณัฐวุฒิเนี่ย
บรรยากาศดี อ่า
ผมก็บอกว่าถ้าใครไม่ถ้าใครสะดวกก็ไปกับณัฐวุฒิเพราะว่าเราคือเพื่อนกันอยู่แล้วคน
อืม อืม
อืม
ไล่
อืม
คนไล่ประยุทธ์ทุกคนนี่คือเพื่อนกัน
ครับ
นะครับส่วน น้องๆ ก็บอกกิจกรรมมาแล้วแต่ว่าเราก็ไม่อยากจะเปิดเผยกิจกรรมเขานะว่าเขาจะไปตรงไหนอย่างไรธรรมศาสตร์จะทำยังไงรีเดมจะทำยังไงเขาก็บอกมา
อืม ครับ อ๋อคือหลายงั้นหลายกลุ่มดิจัดจัดเต็มวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้
อืม
ใช่ครับ
โอเคเป็นคนน่าก็น่าจะเยอะ
อืม
ก็รู้สึกว่าจะมีเรื่องตื่นเต้นเกิดขึ้นเหมือนกันในวันอาทิตย์นี้
ครับ
เฮ้ยแต่ถามถามถึงสมัยปีสี่เก้าได้หนึ่งสมัยนั้นบทบาทของคุณไทกรเนี่ยยังยังไม่ได้ตกผลึกกับกับการการต่อสู้ทางการเมือง แบบนี้ใช่ไหมคือผมอยากจะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะไปทุกเรื่องวันนี้แต่ว่า
ครับ
มันอะไรเกิดขึ้นในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมากับการที่ในวันนี้มาสู้ตรงนี้
คือ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
อืม
นะครับมันก็มีความสับสนทางข้อมูลมาก
อืม
บางครั้งการรับข้อมูลที่มีชุดความคิดที่ไม่สอดคล้อง กับยุคสมัย แล้วก็ความไม่เปิดกว้างของสื่อเนี่ย
อืม
มันก็จะทำให้เราได้ข้อมูลที่ผิด
อืมอืม
นะครับว่ากระบวนการต่างๆประกอบกับในขณะนั้นเนี่ย ลักษณะการใช้อำนาจของอดีตนายกทักษิณเนี่ย
อืม
ต้องยอมรับว่าท่านก็ลักษณะเป็นแบบสเตทแมน
อืม
คือเข้มแข็งคนเดียว
อืม
ครับ
แล้วก็ใช้อำนาจแบบกำปั้นเหล็ก
อืม
ครับ
หลายอย่างที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าในภาพรวมจะถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ ดีแต่มันก็สร้างความเสียหายตามลายทางมา
อืม
อย่างกรณีสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรืออะไรพวกนี้นะครับ
อืม อืมอืม
ถึงแม้ว่าสุดท้ายเป็นการแก้ปัญหาแต่วิธีการมันก็
ครับ
สร้างปัญหาใหม่ตามมาตลอด
งั้นงั้นแสดงว่าจริงๆแล้วคุณไตรกรไม่ได้มองว่าคุณไตรกรยูเทิร์นขนาดแบบเต็มที่แต่ว่ามองว่าจริงๆแล้วบทบาทในอดีตกับบทบาทในปัจจุบันมันก็มี ในหลายเรื่องซึ่งสอดคล้องกัน
แต่ผมก็ไม่เอารัฐประหารนะ
โอเค
คือแล้วผมก็ไม่รับตำแหน่งกับเขาด้วยนะเขาก็เสนอให้นะแต่
โอเค อ่า
อืม
เราก็ไม่เอาเราอายผมอาย
อืมอืม
แต่แต่คุณไตรกรต้องการประชาธิปไตยที่มันมีความโปร่งใสการใช้อำนาจที่
ครับครับ
มีความพหุนิยมต่างๆ
อืม
ครับคือให้มันสามารถคานอำนาจกันได้ไม่ใช่ว่าคนหนึ่งกินรวบทั้งหมด
อืม
การที่คนหนึ่งกินรวบทั้งหมดไม่ว่าจะมาจากเลือกตั้งหรือปากกระบอกปืนก็เป็นอันตรายต่อสังคม
อืม อืม
ครับ
อาจจะมากน้อยแต่ก็เป็นอันตราย
ครับ ครับ
อืมอืม
นะครับ
แต่ปากกระบอกปืนรอบนี้เขาอยู่นานอยู่นานจนในวันนี้คิดผมถามยังคิดในใจไหมว่าที่ไล่อยู่ในวันนี้มัน
อืม
มันมันจะทำได้สำเร็จเพราะว่าดูเหมือนว่าแต่ละรอบเขาก็กระชับอำนาจได้เรื่อยๆ
ผมมั่นใจนะครับ ผมผมมั่นใจเพราะว่าหนึ่งผมเป็นคนแรกที่ออกมาขอโทษ
อืม
ประชาชนนะตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบ
อืม
อืม
น่าจะไม่ผิดก็เดือนพฤศจิกายน
อืมอืม
ผมขอโทษประชาชนว่าผมเนี่ยผิดพลาดที่ผมสนับสนุนประยุทธ์ในตอนนั้นแต่ผมก็มีเหตุนะ
อืม อืม
อืม
คือผมไม่ชอบเขาอยู่แล้วเพราะว่าผมดูลักษณะเขานี่
อืม
มันไม่ค่อยถูกนรลักษณ์เท่าไหร่
ฮะ
ทั้งใบหน้าหน้าตาอะไรนะเราก็เรียนมาแล้วบอกว่าคนอย่างนี้มัน
อืม
ไม่ไม่
ไม่ใช่เออครับ
ไม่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  work ไม่ work
เออไม่ไม่ใช่ครับอ่าแต่ก็โดยภาวะความจำเป็นคือเรานี่คัดค้านเขา
อืม
กลุ่มก็เลยบอกว่า คุณอยากคัดค้านดีใช่ไหมคุณต้องไปประกาศเออ
อืม อืมอืม
โอเค
เออเอาเมื่อประกาศก็ยอมรับว่าตัวเองประกาศแต่เมื่อเราเห็นว่ามันไม่ใช่
อืม อืม อืม
ผมก็ขอโทษแล้วผมก็ ไล่พลเอกประยุทธ์คนแรก
อืม
อืม
ไปขึ้นศาลคดีก่อการร้ายกับเพื่อน
อืม
อืม
ๆก็กลายเป็น แกะขาวในฝูงแกะดำ
ครับแต่
อืม
<laughs> ผมไม่ยอมเป็นแกะดำนะ
ได้แต่ได้เพื่อนใหม่เยอะเลยนะ
ครับ
คือแต่กลุ่มกลุ่มไทยไม่ทนเนี่ย
ครับ
ในที่สุดเป็นกลุ่มซึ่งมีความหลากหลายสูง
ใช่
แล้วก็ยังเคลื่อนไหวกันอยู่
ครับใช่ครับเราก็แบ่งงานออกเป็นสามส่วนงานด้านวิชาการคือนำเสนอปัญหาและเสนอทางออกงานตรวจสอบอย่างนี้ที่กำลังทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นที่ดินเขากระโดงหรืออะไรพวกนี้นะครับที่ไอ้พวกที่เอาสมบัติชาติไปนี่ก็เอาคืนมาส่วนงานเคลื่อนมวลชนก็ต้องทำไปเพื่อ
อืม อืม อืม
อืม
เป้าหมายก็คือเอาพลเอกประยุทธ์ออกให้ได้จะด้วยวิธีการใดก็ตามจะต้องออก
อืม อืม
โอเค
คุณคุณไทยก่อนเคยประเมินไหมว่าการต่อสู้เพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์รอบนี้จะต้องใช้เวลาอีกนานขนาดไหน
คือเราประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ
ในการทำมาเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเราทำให้เห็นธาตุแท้
อืม
ของคนที่ถืออำนาจอยู่ไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรหรือพลเอกอนุพงศ์ธาตุแท้ก็เกิดขึ้นจากการทรยศหักหลังกัน
ครับ อืมอืม
เพราะ
อืม
การรักกันของคนกลุ่มนี้เนี่ยไม่ใช่รักกัน
อืม
ด้วยความเป็นพี่น้องแต่รักกันเพราะอยู่ในอำนาจด้วยกัน
เขาก็แบ่งปันอำนาจกัน
อืมอืม
ครับ
อ่า
แล้วการที่ประชาชนออกมาทั้งประเทศ
อืม
มันทำให้เห็นธาตุแท้ว่าประยุทธ์เป็นคนเช่นไร
อืมอืม
ประวิตรเป็นคนเช่นไร
อืม
แล้วเขาก็กำลังซัดกันอยู่ตอนนี้
คือคือคนเนี่ยเห็นว่าพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรมีปัญหาแต่ว่าคนจะเริ่มรู้สึกหรือเปล่าว่าไล่ยังไงก็ไม่ไปแล้วก็ท้อเนี่ยมันจะมีอารมณ์แบบนี้ไหม
ครับครับ
ไล่ยังไงก็ไม่ไปประท้วงยังไงก็ไม่ออกประท้วงทุกวันมาปีสองปีมันไม่ไปสักทีนึง เลิกประท้วงดีกว่าอะไรแบบเนี้ยชาวบ้านบางคนอาจจะคิดแบบนี้หรือเปล่า
ก็ยอมรับว่ามีครับ
อืม
แต่ด้วยความมุ่งมั่นของประชาชนและวันนี้นี่บรรยากาศของบ้านเมืองเนี่ยมันเป็นบรรยากาศที่ไม่ปกติ
อืม
มันคล้ายกับเหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุวิป ตุลาวิปโยคนะ
อ
อืม
วันนี้ก็ไปหาไล่จับนักศึกษาประชาชนทั้งหลายนะครับ
ืม อืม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 
ซึ่งผมก็เห็นว่ายิ่งจับการต่อต้านอำนาจรัฐเผด็จการมันยิ่งเกิด
อืม
อืม
และวันนี้สภาพการก่อเกี่ยวอำนาจของ
อืม
กลุ่มอำนาจประยุทธ์กับประวิตรเนี่ย
อืม
ในความเป็นจริงเนี่ยเขาแตกกันมาสองปีแล้ว
อืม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 
อืมอืมอืม
คือพลเอกประยุทธ์คุยกับพลเอกประวิตรจริง
อืมอืม
แต่ทีมงานประยุทธ์กับทีมงานประวิตรนี่ไม่เคยคุยกันเลยแล้วก็ด่ากันตลอด
ขัดแย้งกัน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยในที่สุดมันจะมันจะไปสู่ปลายทางที่มันมีอะไรซึ่งอาจจะน่า
ครับ ก็เหมือนกับจอมพลประภาสกับจอมพลถนอมทะเลาะกันนะครับ
น่าติดตาม
อืม
อืม
สุดท้ายเงื่อนไขมันก็เกิดมันต้องแตก
โอเคโอเคงั้นเรา
อืมอืม
ครับ
รอรอดูวันนั้นอืม
ทีนี้มาเรื่องที่คุณไทยกรเขาจับมาก็คือเรื่องของการทุจริตในสตชใช่ไหมฮะการ
อ่าฮะ
ครับ
จัดซื้อจัดสร้างไอ้โครงการหนึ่งเก้าหนึ่ง
เรื่องนี้นี่ ปฐมเหตุก็คือว่าเราไม่อยากให้มันซ้ำรอยกับโครงการโรงพัก
อืม
อืม
แล้วมันก็จะล้างแล้ว
อ๋อ
อืม
อืม
ระบบที่ดีเนี่ยหนึ่งเก้าหนึ่งที่ลอกมาจาก เก้าหนึ่งหนึ่งของอเมริกาลอกมาจาก
อืมอืม
หนึ่งหนึ่งสอง ของสหภาพยุโรปเนี่ยที่มันจะดีกับพี่น้องประชาชนที่โทรเข้าไปแล้วรู้ว่าประชาชนโทรจากจุดไหนแล้วมีรถตำรวจรถพยาบาลอยู่ใกล้บริเวณนั้นเรื่องเกิดเหตุเขาก็สั่งการได้ทันที
อืมอืมอืม อืมอืม
มันเป็นโครงการที่ดีที่คิดขึ้นและเงินภาษี
อืม
เจ็ดพัน ล้านเนี่ย
อืม
ก็จะถูกนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์เพียงแต่ว่าเนี่ยในระบบเผด็จการตอนคสช.เนี่ยมันมีกระบวนการที่เอื้อ ให้กับคนที่ไม่มีคุณสมบัติ
อืม
คือมือไม่ถึงแล้วไปทำครับ
มามารับงาน คือมามาประมูลงาน
เขาเอื้อกันยังไงฮะ
ครับ เขาเอื้อกันโดยการหนึ่ง ตั้งแต่กระบวนการจ้างที่ปรึกษาตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกก็มีคนร้องมาเราไม่เข้าใจ
อื มอืม
มีคนร้องมาที่
ครับ
อีกทีหนึ่ง
เอาข้อข้อมูลมาให้ก็ส่งไปหลายหลายภาคส่วนนะ
อืมอืม
ผมเห็นการประมูลเนี่ยผมผิดปกติบริษัทที่ประมูลที่ปรึกษาได้เนี่ย
อืม อืม
เสนอราคาหนึ่งร้อยสามสิบสามล้าน
ฮะ
อืม
แต่บริษัทที่ตกเนี่ย จากมหาลัยแห่งหนึ่งเนี่ย
อ่า
เสนอราคาเก้าสิบเจ็ดล้านหรือเก้าสิบสามล้าน
อืมอืม
อ๋อ
อ้าวผมก็ถามเอ้า บริษัทเอกชนเสนอหนึ่งร้อยสามสิบสามล้านแต่บริษัท
อืม
อีกหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยนี่เสนอเก้าสิบกว่าล้านนี่
อืม
ทำไมตกประมูล
อ่าทำไมตกไปง่ายๆ
อืมอืม
เอออันนี้ก็เป็นข้อ
อย่างนั้น อันนี้เรื่องแรก
พิรุธที่หนึ่งพอข้อพิรุธที่สองเราเห็นว่า มีการส่อเจตนาทุจริต โดยการที่เอา ที โอ อาร์ เหมือนเราจะเขียนข้อกำหนดต่างๆนะครับพอประชุมเสร็จยังไม่ได้ลงนามเลย
อืม ครับ อืม
ที โอ อาร์ นี่ก็จะถูกส่งให้กับบริษัท บริษัทนี้แหละที่มันมีปัญหานี่แหละ
เข้าการประมูล
อ๋อ ที โอ อาร์ เนี่ยส่งให้กับที่ปรึกษาบริษัท
บริษัทที่ปรึกษาจะต้องมีหน้าที่เขียนร่างการประมูลโครงการว่าจะใช้อะไรระบบแบบไหนยังไงสเปคทั้งหมดนะครับแต่ละข้อกำหนดนี่ประชุมเสร็จข้อกำหนดพวกนี้คุณสมบัติพวกนี้จะถูกนำส่งไปที่บริษัท
อืม
ที่เขากำหนดว่าจะต้องได้งาน
เหมือนกับเอื้อบริษัทนี้
อืม คือเห็นเห็นข้อสอบก่อน
ทั้ง ครับทั้งที่ยังไม่ได้ลงนาม
อ๋อ
คือ ที โอ อาร์ นี่จะประกาศได้จะต้องกรรมการลงนามทั้งหมดแต่นี่เป็น
ต้องมีการลงนาม
ที โอ อาร์ ที่ออกจากที่ประชุมแล้วก็ส่งให้ก่อน
เพราะอย่างนี้มันอืม
เพราะเพราะฉะนั้นมัน งั้นคุณไทยกรเชื่อว่าพูดง่ายๆคือขั้นตอนในการประมูลเนี่ยมันจะทำให้บริษัทนี้ได้งาน
ครับแต่บริษัทนี้ก็ประมูลแล้วก็ไม่ได้
อืม
นี่ครับ
อืม
เพราะว่ามือไม่ถึงตกในขบวนการทดสอบ
เอออ่า
ซึ่งเป็นการประมูลครั้งที่เมื่อกี้ที่เล่าผมฟัง
ครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่งโอเค
อ่า
อ่าพอครั้งที่สองก็แบบเดิมอีก
โอเค
ไม่ได้อีก
ก็ตกอีกเพราะทำระบบทดสอบไม่ผ่าน
อ่า
โอเค
เออ
เนื่องจากมันมีข้อกำหนดว่าซอฟต์แวร์ที่จะต้องนำมาใช้
ครับ
กับระบบนี้เนี่ยมันต้องเป็นซอฟต์แวร์ที่มีคุณภาพมาตรฐาน
อืมอืม
คือได้รับการรองรับเหมือนที่อเมริการองรับ
อืม
แล้วก็ที่สหภาพยุโรปรองรับ พอเขามาร่างข้อ ประมูลที่สามเนี่ยนะครับ
อืม
อืม
ก็ไปแก้ตรงนี้ว่าเอื้อให้บริษัทนี้น่ะ
อ๋อ
เขียนซอฟต์แวร์เองได้
โอเค
พอเขียนซอฟต์แวร์เองได้ก็จะกลายเป็นโรงพักร้างไงครับพอ
แต่ว่าโอเคงั้นแสดงว่าข้อสังเกตที่คุณไทยข้อสังเกตของคุณไทยกรชัดเจนคือว่าบริษัทนี้ขาดความพร้อมทางด้าน
อ๋อ
ครับ
เทคโนโลยีแล้วก็ความเชี่ยวชาญ
ก็เหมือนบริษัทหล่อรถหล่อเสาไฟไปสร้างโรงพักไง
โอเคคือไม่ไม่ควรจะได้งานนี้
ครับไม่ควรจะได้งานนี้และสุดท้ายก็ทำไม่ได้
อ๋อ
แต่แต่ว่าประเด็นผมถามหนึ่งคือตอนเนี้ยณเวลาเนี้ยขั้นตอนการประมูลมันไปถึงไหนแล้วเนี่ยมันมันตกไปสองรอบ
ไง ตอนนี้ คือผมเนี่ยยื่นเรื่องต่อ ประธานคณะกรรมการเขาก่อนว่ามันมีการฮั้วนะแบบนี้คือผิดกฎหมายนะ
อ่า
อืม
คุณเอา ที โอ อาร์ ที่ยังไม่ได้เซ็นเนี่ยไม่ได้ประกาศเนี่ยไปส่งให้บริษัทได้อย่างไร
อืม
ก็เรื่องก็ มีการสอบสวน แต่ก็มีการพยายามผลักดัน
อืม
ทั้งที่มีหลักฐานการส่งมีอะไรชัดเจนนะครับเอกสารหนาเป็นขนาดนี้มีกระบวนการต่างๆได้มาหมด ครั้งที่สองยื่นต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อือฮึ
ก็ยังดันและตอนนี้กำลังจะเปิดประมูลผมก็เลยต้องไปยื่น
อื ม
ที่พันตำรวจเอ่อพลตำรวจเอกเสรี
อ๋อ
อื
พิสุทธิ์เตมีเวทว่าตอนนี้
ม
กระบวนการทำผิดกฎหมายนี่สำเร็จแล้วแล้วเอาให้ท่านดูท่านเออ
อืม อ
นี่แกืท่านเข้าใจเลยอุปมาอุปไมยว่าเงิน
ม อ
เจ็ดืพัน
ม
ล้านเนี่ยเราไปซื้อ Mercedes-Benz แต่เราได้มาแค่โครง
โอเคเพราะฉะนั้นถ้าจะทำโครงการนี้ต้องทำให้
ก็ต้องสมบูรณ์แบบครับ
ให้มันดีเยี่ยมสำหรับประชาชนทั้งประเทศได้ใช้
เปิด Mercedes-Benz ขึ้นเครื่องเป็น เจ สอง เนี่ยเป็นโตโยต้าอย่างเงี้ย
เข้าใจเข้าใจ
อืม
อ่ะเดี๋ยวงั้นงั้นผมถามถึงตอนนี้นะฮะมันตกลงแล้วเนี่ยทางผบตรเขาเขากำลังจะ ปล่อยให้มีการประมูลอีกรอบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ทั้งที่เขาจะต้องมีคำสั่งยกเลิกแล้วก็ปรับ
อืม
บริษัท ที่ปรึกษาที่กระทำการฮั้วคือผิดพรบฮั้วสำเร็จแล้ว
อืม
คือ
ตอนนี้
อืมฮึ
คือคุณไทยกรเชื่อว่าการแก้ ที โอ อาร์ เนี่ยเป็นเงื่อนไขเพื่อจะทำให้การประมูลครั้งที่สามเนี่ยบริษัทนั้นได้งาน
มันผิดอย่างนี้ ผิดตั้งแต่แอบเอา ที โอ อาร์ที่ยังไม่ลงนามไปให้แล้วแล้วก็แก้
อ่าใช่ใช่ อ่า
ที โอ อาร์ ไปซ่อนไว้
อืม
อ่า
เออคือเขาบอกว่าต้องเป็นระบบสำเร็จรูปที่รองรับเทคโนโลยีที่เราเอาจากอเมริกามาใช้นะครับ
อืม
อ่าฮะ
เอาจากสหภาพยุโรปมาใช้แต่นี่ไปเขียนแก้อยู่ประมาณสักื
อ ม
ไม่น่าจะเกินสิบตัวอักษรไปซ่อนไว้
ครับ
คนแก้ ที โอ อาร์ นี่เป็นภาครัฐ
ก็ บริษัทที่ปรึกษา
อ๋อบริษัทที่ปรึกษา
กับคณะกรรมการของตำรวจเนี่ย
อ่าฮะ
มัน มันมีความเป็นไปได้ไหมว่าประมูลรอบถัดไปเนี่ยจะมีบริษัทอื่นมาเข้าร่วมประมูล
ก็ตกหมดนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะ การซื้อซอฟต์แวร์สำเร็จรูปนี่ที่จริงมันมีงบอยู่ประมาณอยู่ประมาณสัก
อืม
ห้าหกร้อยล้านแต่ แก้ให้เขียนซอฟต์แวร์เองกับเพิ่มงบประมาณเป็นเจ็ดร้อยหรือแปดร้อยล้าน
โอ้
คือทำเองเนี่ยยังแพงขึ้นอีกไงครับ
อืม
โอเคโอเคซึ่ง
อืม เออไม่ค่อยสมเหตุสมผล
ซึ่งอันนี้เปิดโอกาสให้บริษัทนี้ซึ่งได้งานถ้าได้งานเนี่ยได้ทำตรงนี้ได้เองได้แล้วก็ได้งบเพิ่มขึ้นไปด้วย
อืม
ครับ
โอเค แล้วคุณเสรีพิสุทธิ์ว่าไงตอนที่ไปยื่นคือมันมัน
แกบอกว่าก็หลักฐานชัดเจนแกดูหลักฐานชัดเจนแล้วแกจะรีบตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วก็สอบเอาผิดคือมันต้องเอาผิดได้ตั้งแต่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะ
อืมอืม อืม
ผู้กำกับดูแลเพราะงบประมาณมัน เจ็ดพัน ล้าน
ครับ
อืม
ท่านเสรีบอกว่าผบตรเนี่ยอำนาจไม่ถึงหรอกสุดท้ายต้องให้
อืม
นายกหรือว่า
เป็นเรื่องใหญ่กว่าผบตร
รัฐมนตรีจะต้องมากำกับดูแลเพราะงบประมาณ เจ็ดพัน ล้าน
การการยื่นคำร้องของคุณไทยกรหรือการเคลื่อนไหวแต่ละครั้งทางสตชมีการอธิบายไหมครับว่าเขามีการแก้ ที โอ อาร์ เพราะอะไรแบบมีมีคำอธิบายจากเขาบ้างไหมหรือว่าเขาก็ไม่เคยอธิบายอะไรเลย
ไม่เคยอธิบายและเงียบอย่างเดียวคือเราไม่ต้องการที่จะให้เขาอธิบายเราต้องการให้เขานี่ทำเพื่อประโยชน์ของประชาชน
อือฮึ อืมอืม
เก็บเงิน เจ็ดพัน ล้านนี่ถ้าจะไปซื้อของนี่ทำให้มันดีครับเพราะมันเป็น
อืม อ่าฮะ
อืม
เรื่องเกี่ยวกับชีวิตประชาชน
ครับ
อืมอืมบริบริษัทพวกนี้เนี่ยเขามีความเชื่อมโยงกับคนในรัฐบาลนะมันมันเคยมีการแถลงทำนองว่ามันมีความเชื่อมโยงอะไรกัน
มีการอภิปรายในสภา
อ่าผมผมดูชาร์ตอยู่
อ่า
อ่าอ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมผมพูดต่อนิดนึงเพราะว่า
นี่
โอเค
อาจารย์ศิโรตม์ถามประเด็นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณไทยกร
ครับ
ครับ
อธิบายต่อคือคืออย่างนี้มันในสภาตอนที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันมีการพูดถึงบริษัทซึ่งเกี่ยวกับเรื่องการซื้อเรือดำน้ำ
อืม
ครับ
ใช่ไหมแล้วแล้วบริษัทเนี้ยซึ่งก็ไม่ได้เป็นบริษัทจีน เป็นบริษัทที่อยู่ในไทย
ครับ
อืม
แต่ว่า มีส่วนร่วมในในการเดียวเรือดำน้ำเนี่ยนะเรื่องพ่อเรื่องลูกเรื่องอะไรเนี่ย อันอันอันเนี้ย คนละบริษัท
ครับ
กับที่เข้างานอันนี้ใช่ไหม
ก็บริษัทเดียวกันครับ
อืม
อ้าว
อ่ะก็คือว่าพ่อขายเรือดำน้ำ
อ่า
อืม
ลูกรวบประมูล
อ่า
ไอทีบริษัทนี้มันเกิดขึ้นตอนที่มีการยึดอำนาจ
อื
โอ้
ม
ไปซื้อบริษัทเล็กๆมาบริษัทหนึ่ง
อืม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 
แล้วก็คนที่เข้าไปอยู่ในบริษัทนี้ก็เป็นลูกหลานของผู้มีอำนาจก็เป็น
ครับ
กลุ่มก๊วนที่เคยชุมนุมขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ด้วย
อืมอืมอืม
แต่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 ว่าบริษัทนี้ เมื่อกี้ที่คุณเล่ามาทั้งหมดเนี่ยไอไอโครงการ เจ็ดพัน ล้านไอไอที่ที่โครงการศูนย์แจ้งแจ้งเลยเนี่ย
ครับ ครับ
คุณกำลังจะบอกว่าบริษัทซึ่งจะได้งานอันนั้นเนี่ยมันเกี่ยวกับบริษัทซึ่งได้งานเรือดำน้ำ
เออ
เป็นพ่อลูกกันเป็นลูกกัน
เป็นพ่อลูกกัน
โอ้
เอ้ครับ
พ่อพ่อขายเรือดำน้ำ
คำคำอภิปรายในสภานี้ของท่านไหนนะเผื่อประชาชนไม่รู้จะได้ตามไปดูด้วย
ท่านท่านวิสารครับท่านวิสารเต
อ๋อคุณวิสารเป็นคน
คือ
เออ
อภิปรายประเด็น
คือ
ท่านอภิปรายได้ดีมากแล้วก็มีเอ่อ
นี้ไว้ อ๋อ
ยุทธพล
อ่าฮะ
ยุทธยุทธพงศ์จลาดเสถียร
โอเค
อ่า
อีกคนหนึ่ง
งั้นใครใครอยากรู้รายละเอียดส่วนนั้นไปตามคำอภิปรายคุณวิสารคุณยุทธพงศ์ได้
เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ครับ
เดี๋ยวนะผมถามอันนี้จริงเหรอเนี่ย
อืม
จริงครับ
ที่คุณคุณพูดมานี่จริงเหรอคือผมไม่รู้ไงผมก็
จริงครับ พ่อก็เอาเรือดำน้ำเข้าลูกก็ผูกขาดไอทีทั้งประเทศปีที่ปีที่คสช.มีอำนาจนะครับบริษัทนี้จากบริษัทที่ คือไปซื้อบริษัทกระดาษมาไม่กี่บาทนะครับ
อ่า
อืม
แล้วก็เปลี่ยนกรรมการแล้วก็อยู่ห้องแถวแถวแถวลาดดำเนินเนี่ย
โอเค โอ้
ได้งานได้งบประมาณจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม
ครับครับ
อืม
สำนักงานเดียว เก้าพัน ล้านบาท
โอ้โห
นะไอ้นั่นไอ้นั่นเป็นเดียว
ไม่ไม่โครงการอื่นๆเยอะแยะเนี่ย
อ๋อไอ้เล็กและน้อยรวมกัน
ครับก็ไม่เล็กนะครับอันนึงก็
โอ้
หกพันล้าน
ไม่เล็กไม่เล็กใช่
อะไรพวกนั้นครับก็มี สองสามร้อย ล้านก็คือ สำนักงานเดียวนี่
อ่า
เก้าพัน ล้าน
อืม
ตรงอื่นอีก
เดี๋ยวนะทำไมคุณไทยกรไม่เอาเอกสารปึงเนี่ยซึ่ง ข้างในห้องรับรองแขกเนี่ยนะฮะมันมีทั้งปึงเลยนะฮะปึงใหญ่คุณชูวัฒน์มันใหญ่เท่าประมาณนี้ถ้ามาตั้งก็สูงเท่านี้ทำไมไม่เอาเนี้ยแบกไปให้พลเอกประวิตรตรวจสอบดู
อืม
ที่พรรคพลังประชารัฐ
แล้วเขาจะตรวจสอบเหรอฮะ
คือคือ ไม่เอาไปเอาไปแบบประจานต่อหน้านึกภาพออกไหมคือคือลากสื่อไปด้วยต้องเช่นเล่นแบบโหดๆอย่างนั้น
อาจจะมีอยู่แล้วก็ได้
คือคือไม่ ไม่ไม่ไม่ผมรู้สึกว่าการมาที่เราเนี่ยเราเราเราก็ได้โอเคเราก็เนี่ยเราก็เปิดประเด็นนะนะแต่ว่า
อืม
ไปที่เสรีพิสุทธิ์เสรีพิสุทธิ์ก็ท่านก็ทำอะไรไม่ได้
ก็ต้องฟ้องประชาชน
ไม่แต่ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า
มาก
เอ่อ เหตุการณ์นี้มีคนติดคุก
อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจติดคุกหนึ่ง
ถ้าถ้ายอมให้เสียขนาดนี้นะ
ครับติดคุกเพราะว่ามันมันผิดชัดเจนนะครับคือเป็นขบวนการความผิดตามกฎหมายนะครับซึ่งมันปรากฏหลักฐาน
อืม อืม อืมอืม อืมอืม
อืม
มันไม่ใช่การ ไปกล่าวหาโดยไม่มีพยานหลักฐานมีกระบวนการว่าทำผิดวันไหนเมื่อไหร่อย่างไรเพียงแต่
อืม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 
อืม
ว่าการสอบสวนนี้มันจะต้องใช้อำนาจ
อืม อืม
เร่งคดีให้มันเร็ว
อืม
อืม
การการประมูลครั้งถัดไปที่มีการแก้ ที โอ อาร์ แล้วเนี่ยมันจะเกิดขึ้นประมาณเมื่อไหร่อะครับ
เขาก็อยากให้เสร็จในตุลาแต่พอผมร้องไว้เขาก็ยื้อยื้อยื้อกันอยู่แล้วผมดูว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
อืมอืมอืม
ถ้าท่านเซ็นท่านก็ติดคุก
อืมอืม
ผมบอกเลยท่านเซ็นท่านติดคุก
อืม
แล้วเขาต้องการประมูลให้เสร็จก่อนตุลา
ครับ
ทำทำทำไมฮะ
อ่าก็ประธานกรรมการจะเกษียณไงครับ
อืม
อ๋อ โอเค
แล้วเรื่องนี้ถึงปปชยังฮะ
ตอนนี้ยังไม่ถึงครับถึงคณะกรรมการของท่านเสรีก่อน
อืม
อืม
พอท่านเสรีจะสรุปแล้วก็จะยื่นต่อปปชเพราะกระบวนการทุจริตมันสำเร็จไปแล้วเพราะมันมีการประมูลครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองตอนนี้ยังครั้งที่สาม
อืม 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 อืมอืม
งั้นถ้านั้นที่ที่คุณไทยกรคาดหวังคืออย่างน้อยคือเขาจะไม่เดินหน้าต่อในการประมูล
คือผมนี่ อยากจะให้เขายกเลิก
อืม
โครงการนี้ไปก่อน
ครับเพราะว่า ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านนะ
อ่าฮะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนนี้ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย
อ
อ่าอย่าอย่า
เออเพราะไม่ได้
ืม
อย่า
รับผิดชอบแล้วมานั่งปุ๊บแล้วก็มาเจอเรื่องนี้
อย่าไปเซ็นในสิ่งที่ตนเองจะเสียหาย
เออแล้วตัวเองก็เซ็นเรื่อง ที โอ อาร์ ครั้งที่สามไปโดยไม่รู้
อืม
อื
เรื่องแล้วพอมาตรวจสอบแกก็
ม
นี่ผมว่าแก
อ๋อเป็นเป็นโครงการที่ค้างมาจากผู้บัญชาการท่านอื่น
ต้องตัดสินใจดีๆครับเรื่องนี้ก็เริ่มต้นมาตั้งแต่ปีหก
อ๋อ
หกหนึ่ง
อ๋
ครับ
ถ้าถ้าไม่เซ็นถ้าไม่มีการประมูลต่อ
อ
แล้วผมถามนิดนึงว่าไอ้ไอ้เนี้ยไอ้การโครงการจัดตั้งศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินแห่งชาติเนี่ยเรา เราจะมีการให้บริการอย่างนี้ไหมสำหรับประชาชนคือถ้าไม่ตั้งศูนย์อันนี้ตอนนี้
เอ่อคือ มันก็เหมือนโทรไปก็เข้าโรงพักเข้าอะไรไม่มีคนรับมันก็ยังไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างเต็มที่เพียงแต่ว่าขบวนการนี้เนี่ยมีการเอ่อเอาคนที่ไม่มีคุณสมบัติมาทำ
อืมอืม อืม อืม
อืม
คือคือเราอยากให้มันดีนะครับเพราะ
อืมอืม
งั้นโครงการนี้ศูนย์นี้ต้องมีแต่ว่า
ครับต้องมีครับ
ต้องมีแต่แต่กลัวว่ามันจะเป็นเหมือนโรงพักร้าง
อย่าไปเอาบริษัทนี้
เออครับ
ซึ่งป่านนี้ยังไม่เสร็จ
โอเค
เพราะว่าไอ้บริษัทนี้เนี่ยถูกส่งงานไม่เสร็จเยอะแยะไปหมด
เลย
อ๋อ
ตามหน่วยงานทั้ง เอโอ ทีทั้งอะไรเนี่ยเรื่องอย่างนี้ล่ะ
ประวัติไม่ดีด้วยเหรอฮะ
อ่า
มีประวัติไม่ดีด้วยเหรอฮะ
คือทำงานไม่เสร็จนะครับ
โอเค
รับงานไปหลายพันล้านทำงานไม่เสร็จยื้อกันอยู่อย่างนี้เต็มไปหมดเลยตอนนี้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นประมูล
เป็นหลายหมื่นล้าน
ก็ถ้าจะประมูลประมูลใหม่แล้วก็เชิญบริษัทอื่นซึ่งมี
อืม
เอาให้ให้เป็นมืออาชีพทำไปเลย
คุณสมบัติเข้ามา
หรือว่าไปใช้
โอเค
ที โอ อาร์ เดิมก็น่าจะดีใช่ไหมถ้าฟังแบบนั้นคืออย่าอย่าแก้
ครับ แต่เออก็
ที โอ อาร์
ไม่ต้องแก้แต่ว่าให้ประมูลอย่างเปิดเผยเสรีเป็นธรรม
อ่า อ่า อืม
อืมอืมก็นี่คือปฏิรูปตำรวจฮะยุคยุคบิ๊กตู่บิ๊กป้อมฮะแล้วก็คุณไทยกรพลสุวรรณมาเล่า
ครับ ครับ
ประเด็นนี้ให้ให้เราได้มีโอกาสรับฟังผมก็เพิ่งทราบนะว่า ถ้าอันนี้จริงนะ อันนี้ก็โอ้โห
อันนี้
หนักอยู่นะ เจ็ดพัน ล้านโครงการนี้
ครับพูดแมนเหมือนคุณปื้มก็ดีถ้าอันนี้จริงเพื่อเวลาเราไปขึ้นศาลไงเออถ้าเป็นความจริง
อืม
ถ้าเป็นความจริงนะ
นะ <laughs> ต้องย้ำ
ถ้าเป็นความจริงนี่อันนี้แย่มากนะ
เขา
ครับ
คุณยูวัฒน์
วิธีพูดให้ตัวเองไม่โดนคดี
ครับ
เรื่องนี้มันเป็นปัญหาในกลุ่มอำนาจของสองขั้วของรัฐบาลไหมบิ๊กป้อมบิ๊กตู่อะไรเงี้ย
ก็เป็นปัญหาครับเพราะว่าแต่ก่อนพลเอกประวิตรเนี่ยท่านดูแล
อืม
แล้วไอ้ไอ้เครือข่ายนี้ก็เป็นเครือข่าย
อ๋อ
ที่อยู่ไซเคิลมูลนิธิ
อืม
ก็ก็วนไปวนมา
<laughs> รอบรอบข้าง
อืม
ไม่แต่ท่านอดดูแลตำรวจแล้วนี่ตอนนี้ตำรวจขึ้นอยู่กับนายกอ่ะ
มูลนิธิ พอพลเอกประวิตรหยุด
อ่า
พลเอกประยุทธ์มาเขาก็เดินต่ออยู่นะครับเพราะว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังเป็นคนเดิมอยู่
อ่าอ่า โอเค
อืมอืม
พอเปลี่ยนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อืม
ขบวนการไม่ดีต่างๆนานาก็ได้รับการเปิดเผยขึ้น
อืมอืมอืม
โอเคโอเค
ครับ
ผมคิดว่าเพื่อความเป็นธรรมเนี่ยไหนๆก็ไหนๆเราเปิดประเด็นนี้แล้วนะถ้า
อืม
ถ้ามีคนต้องการชี้แจงเดี๋ยวรอบหน้าต้องเชิญมาคุยเพราะว่าวันนี้คุณไทยกรก็เปิดประเด็นเยอะเหมือนกันถึงแม้ว่าไม่ได้เอ่ยนามบริษัทอะไรนะฮะ
ครับ
ครับ
ก็ขอบพระคุณนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูบทบาทการเคลื่อนไหวกับกลุ่มไทยไม่ทนต่อไป
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ม็อบในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ด้วยนะฮะขอบคุณนะครับคุณไทย
ครับผม ครับ
ขอบคุณมาก
กรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับครับ
และนั่นก็คือ Wake Up Thailand นะครับในวันนี้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ